วันที่ ห้า มีนาคม คุณแม่กลับมาจากเที่ยวจีน คุณพ่อมารับพร้อมกับมีของขวัญให้ นี่เลย นี่น้องแมวเหมียวน่ารักน่ารัก อยู่บนนิ้วคุณแม่นี่เอง ห้า มีนาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันครบรอบงานของคุณแม่กับคุณพ่อ แต่ว่าเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ คุณแม่มีขนมที่ได้จากการเล่นเกมมาฝากคุณพ่อ แต่คุณพ่อมีแหวนให้ เป็นแหวนน้องแมวเหมียวนะคะ น่ารักมากๆเลย อาจจะไม่ได้ราคาแพง แต่ว่าบอกเลยว่ามีคุณค่าทางจิตใจของคุณแม่มากๆ อันเนี้ยอยู่กันมาเกินสิบปีแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณคุณพ่อนะคะ เราจะแก่เฒ่าไปด้วยกันนะ แล้วก็อยู่กับอ้ำล่ำพร้อมกับน้องๆสิบกว่าตัวเนาะ อยู่ด้วยกันไปยาวๆ รักนะ อืม